ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับพรีเซนเตอร์คนสำคัญของเรานะครับ ครอบครัวดีนครับผม และขอบคุณน้องๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้น่ารักมากๆนะฮะรวมถึงพี่ๆแก๊งโคโดโมะนะครับแล้วก็พี่แคร์แบร์ด้วย เดี๋ยวให้พี่ๆแล้วก็น้องๆไปเก็บตัวไปพักด้านล่างก่อนนะครับ ขอบคุณทุกคนเลยนะครับน่ารักมากๆขอเสียงปรบมือให้กับน้องๆทุกคนด้วยนะครับแหมเหมือนกับเดมี่ไม่อยากให้พี่แคร์แบร์ลงจากเวทีใช่ไหมคะ น่ารักกันเนาะอยู่ตรงนี้อ่ะลงกันดีๆนะครับ พี่สิงโตแม่แต่ละตัวนะครับ ตัวใหญ่มากด้วยนะครับ และนี่คือโฉมหน้าพรีเซนเตอร์ของเรานะครับ ก็ขอต้อนรับพี่ลิเดียนะครับพี่แมทธิวนะครับรวมถึงน้องๆน้องดีแลนด์น้องเดมี่แล้วก็น้องดีออนขอเสียงปรบมืออีกครั้งครับ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
โอ้โหน่ารักมากๆวันนี้เรียกว่ามาทั้งแก๊งขอฟังเสียงได้ไหมคะ
ยัง
เขินเดี๋ยวพี่ลิเดียพี่แมทธิวเดินขึ้นหน้านิดนึงนะครับระวังด้านหลังนะครับเดี๋ยวเราจะมานั่งคุยกันนะครับแล้วก็พูดถึงความพิเศษของครอบครัวพรีเซนเตอร์ของเรานะครับแล้วก็ยังมีอีกหลายเรื่องเลยที่วันนี้ต้องมาคุยกันนะครับถึงสูตรพิเศษออร์แกนิก 100% ด้วยนะครับสำหรับ KodomoHeadToToeBaby ของเรานะครับอ่ะเดี๋ยวตอนนี้เราให้น้องๆพี่ลิเดียได้นั่งก่อนดีกว่า
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
นะครับเชิญเลยเพราะว่าตอนนี้เด็กๆเยอะมาก แต่ว่าในโอกาสนี้เราจะไม่ได้คุยแค่ครอบครัวพรีเซนเตอร์อย่างเดียววันนี้เรามีผู้ใหญ่ใจดีอีกหนึ่งท่านด้วยนะครับขออนุญาตเรียนเชิญนะครับคุณประเสริฐสุรัตนเมธากุลครับกรรมการบริหารบริษัทไลออนประเทศไทยจำกัดครับผม
ได้เลยฮะ สวัสดีครับผมสวัสดีครับคุณครับ
ขอเชิญครับ ขออนุญาตให้น้องๆนั่งก่อนเลยนะครับท่านครับวันนี้เด็กมากันเยอะเลยทีเดียวนะครับ มาเดี๋ยววันนี้เรามาพูดคุยกันดีกว่านะครับเดี๋ยวว่าก่อนอื่นพี่ลิเดียกับพี่แมทธิวมีอะไรอยากจะทักทายครอบครัวโคโดโมะก่อนไหมครับเชิญได้เลยนะครับ
สวัสดีค่ะฮัลโหลสวัสดีค่ะลิเดียนะคะ
สวัสดีทุกท่านครับแมทธิวครับ
สวัสดีทุกคนนะคะ คนนี้ชื่ออะไรคะ
ครับผม เดี๋ยวฮะเห็นอะไรอยู่เปล่า น้องเห็นอะไร
มีสัญญาณตอบรับชื่ออะไรนะ
ชื่ออะไรคะเดอะไร เอ้ย
ไม่ได้คนนี้แหละครับ
จำชื่อตัวเอง เลย
What's your name?
ดีแลนด์
น้องดีแลนครับผม
สวัสดีครับคนนี้ชื่ออะไรครับคนนี้ชื่ออะไรครับ อย่างเดียวกันนี้
<laughs> โอเค เดี๋ยวไม่เป็นไรค่อยๆละลายพฤติกรรมค่อยๆคุยกันไปแล้วกันนะครับงั้นคำถามแรกขออนุญาตมาทางคุณประเสริฐก่อนแล้วกันนะครับผมจะมาถามเรื่องนี้แหละความร่วมมือของโคโดโมแล้วก็กับ Care Bear นี่แหละครับการออกแบบผลิตภัณฑ์พิเศษนะครับโคโดโม Head to Toe Baby 3 สูตรเนี่ยตรงนี้มีที่มาที่ไปยังไงทำไมต้อง Care Bear ด้วยครับ
จริงๆต้องบอกว่าโคโดโม40 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราคือต้นแบบของการ collaboration ระหว่างแบรนด์กับ character ดังๆนะครับก่อนที่คำว่า collab จะเกิดขึ้น เพราะว่าเราอยู่มานานเพราะฉะนั้นเราได้ collab กับการ์ตูนดังๆ มาตั้งแต่อดีตไม่ว่าจะเป็น Tom and Jerry นะครับไม่ว่าจะเป็นOne
ครับ
Piece นะครับ
วันพีชผมชอบมากครับ
ครับมีคุมะมง
ใช่
อเวนเจอร์เองที่ก็คือทั้งฝั่งอเมริกาฝั่งเอเชียที่ดังระดับโลกเนี่ยก็ค่อนข้างประสบความสำเร็จมากนะครับ
ครับ
แล้วก็
ครับ
อย่างล่าสุดที่เราทำเมื่อปี 2 ปีที่แล้วก็คือการ collab กับ Demon Slayer ดาบพิฆาตอสูรในกลุ่ม
อืม ครับ
ของเด็กโตเนี่ยต้องบอกว่าทำให้โคโดโมในกลุ่มเด็กโตเนี่ยโตขึ้นมาถึง 40 กว่าเปอร์เซ็นต์
โอ้
เพราะว่าต้องยอมรับว่าดาบพิฆาตอสูรนี้ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ชอบมากๆนะครับ
จริงครับ
เราก็เลยมองว่าในเมื่อเรา success เด็กโตแล้วก็มีการเรียกร้องจากผู้ปกครองเด็กเล็กว่าเอ๊ะแล้วมันไม่มีความพิเศษให้กับสินค้ากลุ่มเด็กเล็กบ้างเหรออะไรเงี้ยครับเราก็เลยมองหานะครับแล้วเราก็เจอว่าจริงๆ Care Bear เนี่ยเป็น character ที่คุณแม่และเด็กๆตัวเล็กๆจะชื่นชอบนะครับแล้วก็ถ้าคนจำได้จะเป็นตัวปรากฏการณ์หนึ่งในโซเชียล
ครับ
ที่ทุกคนจะคลั่งไคล้ Care Bear มาก
มากๆฮะ
นะครับเพราะฉะนั้นเราก็พยายามไปดีลมานะครับแล้วก็ต้องขอบคุณทางทีม
ครับ
Care Bear ด้วยที่เชื่อมั่นในโคโดโมแล้วก็มาร่วมกันกับเราทำ product พิเศษรอบนี้นะครับก็เลยเกิดโคโดโม X Care Bear ขึ้นมาครับ
เขาบอกว่าทีมงานตาถึงมากเพราะว่าตัวการ์ตูนแต่ละตัวที่หยิบ character มาใช้เนี่ยก็คือเป็นกระแสหมดเลย
ใช่ครับ
อย่าง Demon Slayer ปีที่แล้วคือฮิตมากครับ
ฮิตมากครับใช่ครับ
ฮิตมากๆและเชื่อว่า Care Bear ก็จะฮิตเช่นเดียวกันเพราะอย่างที่บอกว่าลูกสาวก็ชอบโดยเฉพาะตัวสีชมพูเนี่ยรักมากใช่ไหมคะน้องเดมี่น่ารักใช่ไหมคะ Care Bear <laughs> ชอบสีไหน Care Bear สีไหนน่ารักสุด สีอะไรสี pink ไหม เด็กๆจะชอบสี pink เนาะแต่จริงๆน่ารักทุกตัวแหละนะครับทีนี้มาพูดถึงสูตรพิเศษกันหน่อยจุดเด่นของ KodomoHeadToToeBaby 3 สูตรเนี่ยคืออะไรครับ
ต้องบอกว่าด้วยความที่โคโดโมเนี่ยเราเป็นแบรนด์ญี่ปุ่นนะครับเราคงไม่พัฒนาแค่ packaging ให้มันน่ารักแต่เรื่องสูตรเรื่องความอ่อนโยนเนี่ยเป็นประเด็นที่สำคัญมากเพราะฉะนั้นรอบนี้การเปลี่ยนทั้งหมดของโคโดโมเนี่ย
ผมอ๋อนี่มีลูกมือฮะมาช่วยด้วยช่วยด้วย
ไม่ใช่ มีลูกมีคอรัส ขึ้นมา สงสัยอยากให้ข้อมูลเพิ่มนะช่วย
ใช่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 อันนี้กำลังคุยหรือว่ากัดมือพ่ออยู่ฮะดูไม่ออกเหมือนกันนะฮะพี่ประเสริฐเชิญต่อได้เลยครับ
ครับ ก็เลยตัวสูตรเรามีการปรับนะครับรอบนี้สูตรของโคโดโม Head to Toe รอบนี้เราใช้คำว่าเป็น Double Prebiotic ซึ่งต้องยอมรับว่าในสินค้าผู้ใหญ่เนี่ยเรื่อง Prebiotic กำลังเป็นที่นิยมแต่สินค้าเด็กเนี่ยเรียกเข้าใจว่ายังไม่มีแบรนด์ไหนทำเลยซึ่ง Prebiotic ดียังไง Prebiotic ก็คือว่าเป็นกระบวนการที่เป็นอาหารของแบคทีเรียดี
ครับ
บนร่างกายของมนุษย์เพราะฉะนั้นการที่เรามี Prebiotic ที่เป็นอาหารของแบคทีเรียดีเนี่ย เป็นการทำให้แบคทีเรียดีเนี่ยสามารถทำงานได้ดีขึ้น
ครับ
โดยที่เราสามารถทำความสะอาดร่างกายได้โดยไม่ต้องใช้สารเคมี ให้แบคทีเรียดีที่มันอยู่บนร่างกายของเราเนี่ยทำหน้าที่ของมันในการช่วยขจัดแบคทีเรียที่ไม่ดี
ไม่ใช่ว่าเราล้างตัวดีๆออกไปทั้งหมดก็ไม่ใช่
ทั้งหมดเลยใช่ครับทำให้ผิวเราอ่อนแอลง ซึ่งมันไม่ดีเลยนะครับเพราะฉะนั้นสูตรนี้เป็นตัวที่เราปรับปรุงเรื่องนี้ขึ้นมาเพราะฉะนั้น
ครับผม ครับ
มันจะมีทั้งความอ่อนโยนเป็นกรณีพิเศษ แล้วก็
ครับ
ด้วยความที่ head to toe เนี่ยจะต้องใช้ทั้งสระผมแล้วก็อาบน้ำนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นสูตรนี้ของเราเลยเป็นสูตร no tear
ครับ
ที่ค่อนข้างมั่นใจว่าแม้จะไปโดนดวงตาของเด็กเล็กๆเนี่ยก็
ก็ไม่ระคายเคือง
ยังปลอดภัยอยู่ใช่ครับ ก็เรียกว่าสะอาดมากๆเกือบอีกนิดก็จะเป็นน้ำเปล่าแล้วนะตัวนี้สำหรับสูตรนี้
โอ้โหก็คือไม่ต้องห่วงว่าน้องๆหนูๆไปอาบหรือไปสระผมเนี่ยจะมีปัญหาว่าเข้าตาจะต้องกลัวแสบกลัวอะไรไม่ต้องกลัวแน่นอน ขอชื่นชมเลยนะครับพี่ประเสริฐจิตแข็งมากๆนะฮะบนเวทีนี้อะไรเกิดขึ้นมากมายเยอะแยะไปหมดเลยนะฮะสุดยอดนะฮะนะ
ต้องครับ กินแล้วครับพอ5 ปีแล้ว
ก็เจอแบบนี้ทุกปี
กับน้องๆครับ
กินมากเลย
พี่ประเสริฐก็จริงกับน้องๆครอบครัวนี้ก็จริงกับพี่ประเสริฐ
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
เราเจอกันเป็นประจำเนาะนะครับทีนี้เราได้ทราบถึงสูตรพิเศษพิเศษกันไปแล้วทีนี้เนี่ยจริงๆโคโดโมะไม่ได้มองแค่นี้คือโคโดโมะเนี่ยมองถึง mission ที่เรียกว่า sustainable joy ของโคโดโมะคือปีนี้เนี่ยเป็นเหมือนคอนเซปต์เลยนะครับแล้วก็ถูกนำมาใช้เป็นหลักในการพัฒนาสูตร Head to Toe Organic นี้ด้วยรวมถึงนะครับการใช้พลาสติกรีไซเคิลในการบรรจุเป็นบรรจุภัณฑ์ที่ใช้ในการบรรจุขวดด้วยตรงนี้อยากให้พูดถึงหน่อยครับพี่ประเสริฐ
ครับก็จริงๆต้องยอมรับว่าในยุคปัจจุบันเนี่ยคำว่า sustainable เนี่ยไม่พูดถึงไม่ได้เลยงั้น
จริงครับ
ในมุมของการทำแบรนด์เราก็อยากจะโปรโมทเรื่องนี้ให้กับเด็กและผู้ปกครองเข้าใจแล้วก็ให้ความสำคัญเพราะฉะนั้นเราก็เลยตั้งธีมคอนเซ็ปต์ของ KODOMO ในปี 2025 เนี่ยว่าเป็น sustainable joy ก็คือว่าคุณสามารถมีความสุขมีความสนุกสนานได้
ครับ
แต่ว่าต้องรักโลกไปด้วยนะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะสะท้อนมาใน
อันนี้จริง
product ตัวนี้ก็คือ
ครับ
อย่างสูตรนะครับเราจะมีการใส่วัตถุดิบตัวหนึ่งซึ่งเป็นพืชท้องถิ่นในเมืองไทย ซึ่งเราช่วยสนับสนุนเกษตรกรในเมืองไทยคือใบโมโรเฮยะนะครับแล้วคุณสมบัติพิเศษของโมโรเฮยะที่มีต่อโลกก็คือว่ามันสามารถช่วยลดคาร์บอนได้
ครับ
500 กิโลกรัมต่อไร่เลย
โอ้
ในการปลูก
เยอะมากนะฮะ
ใช่ครับในการปลูกโมโรเฮยะขึ้นมาเนี่ยเพราะฉะนั้นตัวนี้นอกจากมีคุณสมบัติที่ช่วยพิเศษในการเป็นพรีไบโอติกแล้วเนี่ยก็ช่วยเรื่องสิ่งแวดล้อมด้วยนะครับ
ครับ
ในขณะที่ขวดของโคโดโมทั้งหมดนะครับจะลด
ครับผม
virgin พลาสติกลง 30% ความหมายก็คือว่าขวดเป็นขวดที่เราใช้พลาสติกรีไซเคิลมากขึ้น
ครับผม
ก็ทำให้เราใช้พลาสติกน้อยลง
อ่า
ทำลายโลกน้อยลงเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าทั้งขวดทั้งสูตรก็ทำให้เราดูแลโลกได้ดีขึ้นครับ
ครับ ครับผมก็เรียกว่าทุกขั้นตอนเนี่ยจริงๆแล้วไม่ได้ทำเพื่อให้ผลิตภัณฑ์ดีเท่านั้นแต่ว่าขั้นตอนการผลิตรวมถึงบรรจุภัณฑ์ก็ต้องดีด้วยนะครับผม พี่พวกพี่คุยสาระเกินไปเหรอครับมันสาระไปเปล่าหรือว่าอยากปรับให้มันเนื้อหามันเบาบางลงกว่านี้นิดนึงไหมน้องเดมี่ลงไปพื้นแล้วค่ะ นะคะสบายๆนะครับวันนี้นะครับจริงๆแล้ววันนี้เนี่ยอยากให้ทุกคนได้มาเห็นบรรยากาศของครอบครัวโคโดโมะด้วยรวมถึงได้ข้อมูลดีๆจากทางโคโดโมะไปด้วยนะครับทีนี้อยากรู้นี่แหละเมื่อกี้พูดถึงกันไปความน่ารักความแสบซนของครอบครัวนี้เนี่ย ยังไงฮะทำไมพี่ประเสริฐถึงเลือกครอบครัวดีนมาเป็นพรีเซนเตอร์และไม่ใช่แค่ปีเดียวปีนี้ปีที่5แล้วด้วยติดใจอะไรครับพี่ประเสริฐ
ต้องบอกว่าเวลาเราเลือกพรีเซนเตอร์เราคงไม่ได้ดูแค่เรื่องชื่อเสียงซึ่งแน่นอนทั้งลิเดียทั้งคุณแมทธิวแน่นอนชื่อเสียงแต่เราดูลึกลงไปถึงวิธีการเลี้ยงลูกว่ามัน
มีแน่นอนตัวนี้ไม่ต้องห่วง
match กับ philosophy ของแบรนด์เราหรือเปล่าซึ่งต้องบอกว่าครอบครัวคุณดีนกับคุณลิเดียเนี่ยเป็นครอบครัวที่เลี้ยงลูกแบบให้เขากล้าได้ลองทำนู่นทำนี่
ครับ ฮะ
แล้วก็ให้มันเหมาะกับพัฒนาการของเขาซึ่งโคโดโมะเราเป็นแบรนด์ที่มุ่งเรื่องนี้อยู่แล้วว่าเราเชี่ยวชาญเรื่องพัฒนาการเด็กเราก็อยากได้ครอบครัวซึ่งส่งเสริมให้เด็กมีพัฒนาการที่ดีและกล้าที่จะทำอะไรที่ทั้งผิดทั้งถูกเนาะแล้วค่อยค่อยเรียนรู้และเติบโตขึ้นไปก็เลยบอกว่านี่คือความเหมาะสมมากๆกับโคโดโมะ
ครับ จริงผมว่าเป็นครอบครัวสมัยใหม่ด้วยนะพี่ประเสริฐเนาะ
ใช่ครับ คือเราไม่ต้องมาห้ามกันว่านั่งเถอะนั่งอยู่บนโซฟาเถอะ
ใช่ครับ
ใช่ใช่ครับเราสามารถ
เพราะเราไม่สามารถทำอย่างนั้นได้แล้วตอนนี้ไปนู่นแล้วฮะ
ยังงงอยู่ฮะ
พี่แมทธิวฮะไปนู่นแล้วฮะ
บอล
ข้าม step ไปช่วงต่อไปแล้ว
ซึ่ง
ครับผมอันนั้นจะเป็นกิจกรรมในช่วงต่อไปนะครับแต่ว่าน้องๆเขาให้ไปเรียนรู้ฐาน mission ของเราก่อน
<laughs> ครับผม
เดี๋ยวจะได้รู้ว่าเดี๋ยวจะเล่นอะไรกันบ้างนะครับทีนี้ขออนุญาตกลับมาที่ครอบครัวดีนบ้างครับพี่แมทธิวแล้วก็พี่ลิเดีย
ผม
นะครับอยากจะพูดอะไรถึงน้องไม่ต้องเรียกนะเขาเล่นไปก่อนนะพี่นะ
เล่นไปก่อนครับเล่นไปก่อนได้ครับ
งั้นพูดถึงความรู้สึกดีกว่าที่ครอบครัวดีนเนี่ยตอนนี้ได้เป็นพรีเซนเตอร์ของทางโคโดโมะเนี่ยปีนี้ปีที่5แล้วด้วยรู้สึกไงบ้างที่มันเป็นครอบครัวเดียวกับโคโดโมะครับ
ครับ
ก็ต้องขอบคุณทางโคโดโมะนะคะ เพราะว่า คือเราเนี่ยตั้งแต่มีลูกคนแรกจนคนที่สองจนคนที่สาม
ปีแรกนี่คนแรกก็วิ่งอย่างนี้ไหมครับ
ก็วิ่ง
แรกก็เป็นอย่างนี้นะฮะ
จนตอนนี้เขานิ่งแล้วนะเป็นพี่
ก็เป็น
ใช่ใช่
ที่ใหญ่แล้วไง
ดูแลน้องได้แล้วเลยค่ะก็ตั้งแต่คนแรกจนคนที่สามเนี่ยก็จะมีผลิตภัณฑ์ดีๆมาให้ใช้กับลูกๆทุกๆคน
ครับ
แล้วก็จะมีวิธีการเลี้ยงลูกอย่างช่วงปีแรกก็จะเป็นการเลี้ยงลูกแบบ YDK อย่างเงี้ยค่ะคือเราก็ได้เรียนรู้ไปด้วย
ครับ
แล้วก็ได้ใช้ผลิตภัณฑ์ดีๆไปด้วย แล้วก็จะมี collaboration ดีๆ
ครับผม
อย่างของปีนี้ก็จะเป็น Care Bear อย่างเงี้ยค่ะ คือเราก็ใช้ตั้งแต่Head to Toe ตั้งแต่แปรงสีฟัน
ครับ
ยาสีฟันที่ล้างขวดนม
ครบเลย
คือทุกอย่างโลชั่นเด็กอะไรเงี้ยคือเราได้ลองมาหมดแล้วแล้วเรารู้สึกว่ามันเป็นผลิตภัณฑ์ที่ดี
อย่าง ครับ
แล้วก็อย่างเราถ้าครีมล้างหน้าอะไรเราหมดแล้วก็เอาของลูกมาใช้แล้วเราก็มาใช้ <laughs> รู้สึกว่า
ที่ผมก็เป็นผมรู้สึกว่าถ้าเด็กใช้ได้เราใช้ได้สบายอยู่แล้ว
เราใช้ได้แน่นอนอะไรเงี้ยค่ะก็
จริงก็ใช้จริงคือเรียกว่าเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเราจริงๆเลยตลอด5 ปีที่ผ่านมาคือ
ค่ะ
ไม่ใช่แค่ลูกแล้ว
ไป จะไปต่างจังหวัดจะไปต่างประเทศอะไรก็ต้องพกไปด้วยแน่นอนเราใช้ทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นของโคโดโมะก็คือแปรงสีฟันก็แล้วแต่เฮดูโทก็แล้วแต่อย่างที่บอกของเราหมดเราก็ใช้ของเด็กได้ปลอดภัยแน่นอน
เป็นเหมือนกันครับพี่แมทธิว
และชอบตรงที่ว่าคือปลอดภัย 100% คือเรื่องของออร์แกนิกแล้วก็เรื่องของการที่เข้าตามันสำคัญมากเรามีลูกอยู่แล้วเราก็โอ้โหเวลามันแสบอย่างนี้คือก็เศร้าแทนนะฮะเพราะฉะนั้นนี่ปลอดภัยแน่นอนเราก็ใช้แต่ยี่ห้อเดียวจริงๆเลย
ครับ ครับ จริง จริงครับ เราดูแลทุกช่องทางเนี่ยอันนี้คนเป็นพ่อเป็นแม่จะเข้าใจเนอะเราต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุดนะคะสนุกไหมครับ mission บางบ่อบอลสนุกไหมคะ
สนุกไหมคะไม่สนุกนี่เดี๋ยวลองดู
สนุกอยู่แล้วไปถึงตรงนู้นยังเหลืออีกหนึ่งยังอยู่ตรงนู้นอยู่นะครับเอาเป็นว่า
เดี๋ยวลองดู
ผลิตภัณฑ์ 5 ปีนะครับกับการเป็นพรีเซนเตอร์ 5 ปีได้เจอผลิตภัณฑ์เยอะแยะมากมายได้ลองทุกสูตรและรับรองเลยว่าดีจริงทีนี้ขออนุญาตกลับมาคุยกับพี่ประเสริฐอีกครั้งหนึ่งอันนี้อาจจะเป็นข้อมูลเชิงลึกนิดนึงนะครับเพื่อว่าพี่ๆสื่อมวลชนจะได้เอาข้อมูลไปทำข่าวกันด้วยอยากจะทราบในเรื่องของงบประมาณนิดนึงงบประมาณในการทำการตลาดที่ใช้ในแคมเปญนี้เนี่ยเป็นยังไงบ้างครับพี่ประเสริฐ
ก็จริงๆด้วยความที่ ตัวการ relaunch ครั้งนี้เป็นการ relaunch ค่อนข้างใหญ่ นอกจากอย่างที่บอก packaging สูตร แล้วก็มีทั้งพรีเซนเตอร์ใหญ่นะครับแล้วก็ character ก็ใหญ่ก็
ครับ
จริงๆเราเตรียมไว้อย่างต่ำๆก็น่าจะประมาณ 120 ล้านสำหรับการทำแคมเปญนี้ไม่ว่าจะ above the line below the line แล้วก็กิจกรรมต่างๆ
ครับ
ที่คงจะ run ไปทั้งปี เพื่อที่จะให้product
ครับ
ตัวนี้ไปถึงลูกค้าได้มากที่สุดนะครับ
ครับผมถึงกับถอดรองเท้าแล้วเหรอลูก พร้อมจะลุยเต็มที่แล้ว
ของน้องของน้อง
<laughs> พร้อมจะลุยเต็มที่แล้วแต่รับรองเลยนะครับว่าปีนี้ทั้งปีเราคงจะได้เห็นกิจกรรมแล้วก็ความสนุกของทางโคโดโมะแน่นอนติดตามกันได้ในแฟนเพจ Facebook ได้เลยนะครับโคโดโมะคลับจะได้ไม่พลาดทุกกิจกรรมดีๆไปด้วยนะครับผมทีนี้เนี่ยฟังแบบนี้หลายๆคนสนใจแล้วครับอยากจะไปเป็นครอบครัวโคโดโมะอยากจะซื้อผลิตภัณฑ์มาใช้เนี่ยทีนี้ช่องทางในการจัดจำหน่ายโปรโมชั่นรวมถึงกิจกรรมพิเศษเพื่อต้อนรับวันเด็กเนี่ยปีนี้มีอะไรบ้างครับ
อันนี้ก็เรียกว่าหาได้ทุกที่แน่นอนต้องขอบคุณ
ครับ
partner ของเราในการห้างร้านต่างๆ retailer ต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไฮเปอร์ซูเปอร์มาร์เก็ตท้องถิ่น หรือว่าร้านเล็กๆ
หาได้หมด
หาได้หมดโคโดโมะค่อนข้างได้รับการช่วยเหลือที่ดีและสนับสนุน
ครับ
ด้วยดีนะครับจากร้านค้าไม่ว่าจะเลเวลไหน
จริงครับ
มีสินค้าของเราไปวางขายเพราะฉะนั้นใกล้ที่ไหนสามารถซื้อได้เลย หรือแม้กระทั่งใครสะดวกแพลตฟอร์มออนไลน์ต่างๆ ก็สามารถช็อปได้เลยค่ะ
อันนี้เรื่องจริงนะเพราะว่าบางทีเราเวลาขนกันไปเยอะๆทั้งครอบครัวเนี่ยบางทีมันมีหลงลืมลืมนู่นลืมนี่ไม่ว่าไปจังหวัดไหนเนี่ยเราสามารถหาซื้อผลิตภัณฑ์ของโคโดโมะได้ง่ายมากๆได้หลายๆที่เลยอันนี้คือเรื่องจริงเลยนะครับและทีนี้ถามไปอีกว่าเป้าหมายและความคาดหวังของ KodomoHeadToToeBaby เนี่ยต่อผู้ใช้นะครับและก็ความคาดหวังเรื่องของการตอบรับของผลิตภัณฑ์ตัวนี้เนี่ยเป็นยังไงบ้างถามพี่ประเสริฐก่อน
ก็หวังว่านะครับเพราะอย่างที่บอกว่าความตั้งใจของเราคือ การ collab กับ Care Bear เนี่ยเป็นเรียกว่าเป็นจุดสนใจและการให้เขามาซื้อ
ครับ
แต่เราอยากพัฒนาสูตรที่มันดีมากๆจริงที่อ่อนโยนจริงๆ เพราะฉะนั้นความคาดหวังของเราคือเราหวังว่าจะมีลูกค้าจำนวนมากมาใช้สินค้าซึ่งปลอดภัยแบบนี้จากเรานะครับเพราะว่าสิ่งที่เรามั่นใจคือว่าถ้าลูกค้าสามารถได้ใช้ผลิตภัณฑ์ที่มันปลอดภัย
ครับผม
เด็กก็จะปลอดภัยด้วยเขาก็จะเติบโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่ที่ดีได้เพราะฉะนั้น
ครับ
เราก็คาดหวังว่าเราทำสิ่งดีๆมาแล้วเราก็อยากให้คนใช้เยอะๆก็อยากให้สนับสนุนสินค้าตัวนี้กันเยอะๆนะครับ
ครับผม ครับผมยังไงก็ฝากสนับสนุนกันเยอะๆนะจริงๆเราอาจจะไม่ต้องพูดมากเพราะผมเชื่อว่าคนใกล้ตัวหรือว่าแต่ละครอบครัวเนี่ยผมว่าต้องมีใช้กันอยู่แล้วแหละผมมั่นใจเลยนะครับทีนี้อยากให้พี่แมทธิวแล้วก็พี่ลิเดียช่วยฝากอะไรนิดนึงนะครับโดยเฉพาะ KodomoHeadToToeBaby ตัวนี้ด้วยครับ
ครับผมก็ของจริงครับก็คือผลิตภัณฑ์จากประเทศญี่ปุ่นที่ปลอดภัย 100% ครับแล้วก็การที่เป็น Head to Toe ก็เป็นส่วนที่ทำให้เราใช้ชีวิตง่าย ไม่ต้องมีหลายขวด ไม่ต้องมีหลายตัว อย่างที่บอกไปไปต่างประเทศไปต่างจังหวัดก็พกไปหนึ่งขวด จบใช้ได้ทั้งบ้านเลย จริงๆเลยนั่นแหละ Head to Toe
คุ้มมาก
ทั้งพ่อแม่แล้วก็ลูกทั้ง 3 คนเลย เพราะฉะนั้นความง่ายก็อยู่ตรงนั้น แล้วก็ไว้ใจได้100%เรื่องของออร์แกนิกแน่นอนก็สำคัญกับหลาย ๆ คน แล้วก็อีกสิ่งที่สำคัญผมว่าก็เป็นเทรนด์รักโลกแหละ คือการที่ได้ใช้สูตรที่มันปลอดภัยกับโลกมากขึ้น แล้วก็รวมไปถึงผลิตภัณฑ์ ขวดที่รีไซเคิลได้ง่ายขึ้นก็เป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับโลกในอนาคตของเราครับ เราก็ต้องช่วยกันไป
น้องใช้ด้วยแล้วก็ดูแลโลกไปด้วยพร้อมๆกันด้วยพี่ลิเดียครับ
ค่ะของเด็กก็ฝากแล้วกันนะคะวันนี้วันเด็กใช่ไหมคะแล้วก็จริงๆก็จะมีงานพรุ่งนี้
ใช่ครับ
แล้วก็วันที่ 12 ซึ่ง
วันเสาร์อาทิตย์เลย
ใช่เราก็จะมีกิจกรรมสนุกของโคโดโมะด้วยนะคะก็จะเป็น
เป็น physical skill เลยนะฮะ
physical skill ซึ่งก็จะทดสอบความ physical ของเด็กๆนะคะซึ่งเรา
ฝึกทักษะฝึกทักษะ
ทักษะของเด็กๆเราก็มีเตรียม station ไว้แล้ว
ใช่อันนี้เป็นแบบ mini mini
<laughs> ด้านข้าง ค่ะด้านข้างนี้นะคะซึ่งวันนี้ก็เดี๋ยวจะได้ไปทดสอบใช่ค่ะก็
ได้ลองแน่นอนจริงๆผมว่าก็ตรงแบบคือแนวคิดของโคโดโมะก็เป็นแบบนี้มาหลาย ๆ ปีแล้วแหละกับการที่เราได้ร่วมกิจกรรมกับแบรนด์ แล้วก็ในเรื่องของโฆษณาคือก็จะฝึกให้เด็กได้ลองเรียนรู้เอง ลองผิดลองถูกอะไรก็แล้วแต่แต่ขอให้มีการปล่อยให้เขาลองบ้างไม่ได้เราไม่ได้ไปคุมในทุกจังหวะชีวิตของเขาอะไรอย่างนี้ แล้วก็รวมไปถึงการฝึก physical ก็สำคัญมาก ยิ่งเริ่มจากอายุน้อยๆ ก็จะมีทักษะที่ดีตอนโตครับเชื่ออย่างนี้เราก็คิดเหมือนแบรนด์เลยคือแนวคิดตรงนี้คือตรงกันเป๊ะเลย
จริงเลยครับ แข็งแรงมากๆโตไปก็เข้าคมสิทธาได้เลยนะครับ
ก็ซ้อมมวยได้เลย
ซ้อมมวยกับพี่แมทธิวได้เลยนะครับผมอ่ะและนี่ก็คือรายละเอียดที่น่าสนใจนะครับของแคมเปญ
ซ้อมเป็นนักมวย
KodoMo X Care Bear นะครับที่ท่านผู้บริหารนะครับแล้วก็ครอบครัวพรีเซนเตอร์ของเราครอบครัวดีเนี่ยนำมาฝากกันในวันนี้ขอเสียงปรบมือให้กับทุกคนบนเวทีเลยนะครับ
ขอบคุณมากครับผม
ขอบคุณมากครับ
Thank you.
ขอบคุณไหว้สวยด้วยนี่นะครับ แม้จะไม่ได้ยินเสียงแต่เราจะได้เห็นทักษะการปีนป่ายของเขาในอีกสักครู่นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เดี๋ยวขอนะครับให้คุณประเสริฐสุรัตนเมธากุลผู้บริหารของเราเนี่ยได้มีโอกาสได้ลงไปนั่งพักด้านล่างก่อนนะครับขอเชิญนะครับขอบคุณพี่ประเสริฐด้วยนะครับ
ครับ
ตอนนี้ขอเชิญยืนกันก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะไปทำกิจกรรมกันต่อแล้วทุกคน
เอาแล้ว ไปใช้กำลังแล้วตอนนี้
ใช่ได้ใช้กำลังกันแล้วอ่ะเดี๋ยวผมบอกดีเนี่ยเขาได้ทดลองเล่นให้เราดูว่า Physical Skill เนี่ยมันสำคัญขนาดไหนแล้วก็ผู้ที่เข้าแข่งขันใน mission นี้ของเรานะครับก็คือน้องดีแลนนะฮะแล้วก็ เราชื่ออะไรคะ เดอะไรเด น้องเดมี่ด้วยนะครับผมก็เดี๋ยวสองคนนี้จะไปลุยด้วยกัน
พร้อมกันหรือว่าคนละพร้อมกันเลยโอเค
พร้อมกันได้เลยฮะซึ่งพี่แมทธิวกับพี่ลิเดียเนี่ยอยากจะลงไปประกบก็ได้
โอ
หรือว่าจะส่งแรงเชียร์จากบนนี้ได้หมดเลยผมว่าเรา
้ ไม่เป็นไรครับอยู่นี่ก็ได้ครับอยู่นี่ก็ได้
ได้เลยเราลงไปได้ลงไปลุยพร้อมไหมพร้อมเดี๋ยวผมลงไปช่วยประกบด้านล่างให้
ถอยไปเลย เดี๋ยวให้คน ได้ก็ให้คนเล็กหลบไปก่อน
ผมไปช่วยประกบด้านล่างให้
อาจจะอันตรายอันตราย
ผมขออนุญาตบอกเส้นทางของเรานิดนึงนะครับสำหรับเส้นทางเราเราจะเริ่มที่จุดนี้ให้น้องๆนะครับได้ขึ้นไปเรื่อยไปถึงชั้น 7 นะครับ แล้วก็สามารถ ยาวไปอะฮะ
ปีนลงมา
ยาวไปยาวไปงานเส้นทางสั้นๆแล้วกันพี่ตัดให้สั้นๆก็คือเส้นทางนี้ครับเราจะเริ่มต้นทดสอบเส้นทางคือมีชั้นแรกน้องๆทำตามพี่เลยก็คือเดินถอยหลัง อันนี้เป็นทักษะการเดินถอยหลังนะฝึก
ถอยหลัง
balance ร่างกาย เมื่อถอยหลังเสร็จลงตรงนี้ ปีนป่ายขึ้นมาปีนป่ายจนลงไปถึงบ่อบอลครับ ในบ่อบอลจะมีพี่หมีแคร์แบร์อยู่นี่ ดีออนบอกว่าสนุกมากเมื่อกี้ดีออนบอกสนุกมาก ในบ่อนั้นจะมี Care Bear อยู่หยิบ Care Bear มาคนละหนึ่งตัว แล้วกลับเส้นทางเดิม เดินถอยหลังกลับมาแล้วขึ้นไปหาคุณพ่อคุณแม่
Goods over here.
daddy mommy บนเวทีถือว่าจบ mission
เอาละ
โอเคไหมครับ
โอเคไหมคะ
มีเวลา 90 วินาทีนะครับผม
หมีคนละตัวนะ ให้ daddy โอ เค
Bring it up to the stage, okay?
คนละหนึ่งตัวนะครับอ่ะถ้าพร้อมแล้วพี่ลิเดียพี่แมทธิวสามารถปล่อยตัวลูกตัวเองได้เลยนะครับ
All right,
ใครจับเวลา
are you ready?
ใครจับเวลา ใครจับเวลา
เดี๋ยวนับในใจให้
เดี๋ยวเรามีเวลาขึ้นด้านหลังเลย
Okay,
Okay.
5,
4
4,
3
3, 2, no cheating กลับมาก่อน โกงแล้วอ่ะโกงแล้ว
แข่งจริงจังเนี่ย
and 2
One
1
Let's go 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 go
ถอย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  ไม่ต้องรีบนะครับค่อยๆไป
เอาไปเลย
ค่อยๆไป ค่อยๆไปโห ดีแรกคือแบบคล่องแคล่ว สุดๆไปเลยฮะ
Go Demi go Demi go Demi go Demi
เอาไป ตอนนี้นะครับ
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไม่เป็นไรผมดูอยู่ครับดูอยู่ครับตอนนี้นิดเดียวเท่านั้นเอง
บนเวทีเลยขึ้นไปเลยขึ้นไปเลย
หลังเลยถอยหลังถอยหลัง
นะครับ โอเค
Backwards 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 backwards
เอาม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 า มามามา
Let's go let's go let's go Up on the stage.
มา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 
Oh
โอเค โอ้โห
นี่ทางลัดด้วย
คือไม่ต้องดูเวลาไม่ถึง1 นาทีแน่นอน mission complete ครับผม โอ้โห เป็นยังไงบ้าง ฐานของเรา physical skill ยากไหมครับ
ยากไหมครับยากไหมครับ
ดีแลนเป็นไง
ออนมาแล้วดีออนเอาดีออนมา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  เหลืออีกหนึ่งผู้เข้าแข่ง
ไม่ยากบอกไม่ยากครับ
ไม่ยากใช่ไหม คือบอกไว้เลยนะครับว่า Super Kidlympics นะครับที่เกิดขึ้นวันพรุ่งนี้แล้วก็วันอาทิตย์เนี่ยสำหรับฐานของโคโดโมนะครับ Physical Skill เนี่ยจะยิ่งใหญ่และสนุกแน่นอน อันนี้เป็นแค่ตัวอย่างเป็นน้ำจิ้มเท่านั้นเอง
น้ำจิ้มครับพรุ่งนี้
นี่เป็นแค่น้ำจิ้ม
จะซับซ้อนกว่านี้
ครับผม
และมันกว่านี้โอ้ยเริ่มกี่โมงครับพรุ่งนี้สามารถมาร่วมกิจกรรมกี่โมงครับได้ทั้งวันเลยตั้งแต่ห้างเปิดเลยนะ
พรุ่งนี้ได้ทั้งวันเลยครับพี่แมทธิวได้ทั้งวันเลย 2 วันเต็มๆนะ ทั้งเสาร์แล้วก็อาทิตย์ด้วยเก่งมากๆ
ว้าว
โอ้ดิลอนเดมี่ You so good เก่งมากนะครับ ผ่าน mission กันไปง่ายๆเลย ซึ่งกิจกรรมนี้ความสนุกยังไม่หมดนะครับ ก็เดี๋ยวอย่างที่บอกว่าเสาร์อาทิตย์เนี่ยมีกิจกรรมด้วย เดี๋ยวให้พี่แมทธิวกับพี่ลิเดียเชิญชวนไปดีกว่า อยากให้เชิญชวนชาวโคโดโมะเนี่ยไปร่วมงานวันพรุ่งนี้เยอะๆ
ใช่ค่ะก็เป็น weekend แล้วนะคะ วันหยุดเสาร์อาทิตย์แล้วนะคะวันนี้ก็วันเด็กนะคะ ก็ยังมีกิจกรรมถึงวันที่ 12 นะคะเสาร์อาทิตย์เลย แล้วก็ทางโคโดโมะก็อย่างที่บอกนะคะ อันนี้จัดจำลองมาแบบ
อันนี้ย่อม
ย่อมๆเท่านั้นนะคะ
ใช่
แต่ว่าของจริงเนี่ย เดี๋ยวจะมาเริ่มกันแล้วมันก็จะมี base ที่ทดสอบ physical ability ของเด็กๆเลยนะคะก็
แน่นอนฮะ
เชิญชวนทุกๆคนนะคะ พาลูกๆมา
สนุกแน่
enjoy สนุกกัน
จริงครับพาเด็กๆมาฝึกทักษะแล้วก็มาปลดปล่อยพลัง
ครับ
นะกันเต็มที่เลยกับกิจกรรมดีๆฮะของโคโดโมะนั้นเสาร์อาทิตย์นี้ครับ
ใช่เลยครับ
ตั้งแต่เช้ายันเย็นเลยก็สนุกกันได้ครับแบบนี้แหละ
ใช่ครับ ใช่ยังไงก็มาเจอกันได้นะครับ ก็จะเป็น Physical Skill นะครับ ฐานของโคโดโมะของเรานะครับ แล้ววันนี้ครับ ก่อนอื่นเลยขอเสียงปรบมือให้กับครอบครัวพรีเซนเตอร์ของเรา ครอบครัวดีนครับ
ขอบคุณมากครับผมขอบคุณครับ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 
ขอบคุณมากนะครับ